สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดราศีสิงห์นะครับผู้เกิดราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดช่วงระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึงวันที่ 16 กันยายนของทุกปีนะครับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ สามารถเข้ามาชม รับฟังคลิปนี้ได้นะครับส่วนผู้ที่เป็นลัคนาสิงห์นะครับก็ไม่แนะนำให้เข้ามาชมนะครับเพราะว่าคลิปนี้เป็นการตั้งคำถามและก็หาคำตอบจากผู้ที่เกิดในวันเวลาดังกล่าวเท่านั้นนะครับเพราะว่าบางท่าน ที่เป็นลัคนาสิงห์บางทีอาจจะไม่ได้เกิดในเวลาดังกล่าวนี้นะครับส่วนผู้ที่เป็น ลัคนาอื่นแต่เกิดในเวลา ดังกล่าวนี้ คือช่วงระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึงวันที่ 16 กันยาก็สามารถดูได้นะครับเพราะว่าเจ้าเป็นท่านเป็นชาวราศีสิงห์นะครับแม้ว่าจะเป็นลัคนาอื่นก็ตามหรือบางท่านก็อาจจะเกิดในเวลาดังกล่าวนี้แล้วก็เป็น ลัคนาสิงห์ด้วยเช่นกันนะครับก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้หรือว่าผู้ที่เกิดในเวลาดังกล่าวนี้แล้วก็ เป็นลัคนา สิงห์หรือลัคนาใดก็ตามนะครับที่เกิดในวันเวลาดังกล่าวนี้ <coughs> ขอไปครับแล้วก็สามารถที่จะหาคลิปที่เป็นลัคนา ของท่านเพื่อดูเป็นการประกอบเปรียบเทียบได้เช่นกันนะครับ เป็นการพยากรณ์ดวงในช่วง 10 วันนี้นะครับเป็นดวงราย 10 วันคือช่วงดวงระหว่างวันที่ 2 เมษายนถึงวันที่ 11 เมษายนนี้นะครับในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักก็โดยพอประมาณนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกการกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับและก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุก ที่มอบให้กับผมด้วยดีเสมอมานะครับก็ขอขอบคุณนะครับการพยากรณ์ดวงนั้นเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมาก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังโปรดได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้รับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจเป็นแนวทางของท่านเท่านั้นก็พอนะครับอย่าได้ใช้คำพยากรณ์จากการอ่านไพ่นี้ไปใช้ในการตัดสินใจใดๆในการดำเนินชีวิตของท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ การอ่านไพ่จาก ไพ่ยิปซีจำนวน 10 ใบนะครับที่ผมหมอหยุ่นได้ทำการเปิดแทนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้กับชาวราศีสิงห์ในการใช้อ่าน ดวงในช่วงระหว่าง 10 วันระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 11 เมษายนนี้นะครับก็มาดูกันนะครับว่าไพ่10 ใบจะออกไปในทิศทางใดบ้างนะครับไพ่ใบแรกที่เปิดออกมาได้ให้กับชาวราศีสิงห์นะครับก็คือ Two of Pentacles 2 เหรียญนะครับแล้วก็ไพ่ใบต่อมา King of Swords ราชาถือดาบนะครับแล้วก็ไพ่ใบต่อมา Nine of Wands 9ไม้เท้านะครับแล้วก็ไพ่ใบต่อมาคือ The Sun นะครับแล้วก็ไพ่ใบต่อมา Three of Cups 3ถ้วย แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับ The Magician ไพ่ใบต่อมานะครับ The Lovers แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับคือ Nine of Cups 9ถ้วยนะครับแล้วก็ไพ่ใบต่อมา ก็คือ Four of Pentacles 4เหรียญนะครับแล้วก็ไพ่ใบที่10นะครับเป็น Five of Cups 5ถ้วยนะครับ ในเรื่องของการงานของชาวราศีสิงห์ในช่วง10วันนี้นะครับก็ช่วงเล็กๆนี้ก็ชาวราศีสิงห์นั้นจะต้อง มีการปรับสมดุลในเรื่องของการงานนะครับถ้าที่ผ่านมานั้นสถานการณ์ของการงานอาจจะไม่ค่อยดี หรือว่าเป็นไปในทิศทางที่ไม่ค่อยมั่นคงนะครับก็จะมีการ ปรับสมดุลให้เกิดขึ้นนะครับกับการรับมือกับอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เคยมีที่มีนะครับถ้ายังมีอยู่ก็ต้องปรับสมดุลให้เกิดขึ้นนะครับที่ผ่านมาบางทีชาวราศีสิงห์เองอาจจะไม่ได้เป็นผู้ที่ กระจัดหรือเป็นผู้รับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับแต่ในช่วง10 วันนี้ชาวราศีสิงห์นั้นจะต้องเป็นผู้ดำเนินการรับมือด้วยตัวเองแก้ไขด้วยตนเองนะครับเพราะว่าปัญหาที่มีอยู่นั้นเป็นปัญหาเดิมๆซ้ำๆซากๆนะครับที่ อาจจะถูกแก้ไขไม่เบ็ดเสร็จที่ผ่านๆมานะครับก็ทำให้ยังเป็นปัญหากาลากาสังที่มีเข้ามาทำให้ต้องแก้ไขต้องปรับสมดุลกันอยู่ขึ้นซึ่งคราวนี้ชาวราศีสิงห์จะต้องลงมือเองต้องแก้ไขด้วยตนเองนะครับต้องใช้ความรู้ความสามารถความเด็ดขาดความห้าวหาญในการที่จะ เฉือนเฉือนกับอุปสรรคปัญหาต่างๆด้วยตัวเองนะครับก็เป็นช่วงที่จะทำให้ สิ่งดีๆเกิดขึ้นเข้ามาแทนให้เกิด กับชาวราศีสิงห์นะครับเมื่อสามารถกระจัดกับอุปสรรคปัญหาต่างๆปรับสมดุลให้เกิดขึ้นนะครับสิ่งดีๆก็จะมีเข้ามาก็เป็นช่วงโอกาสดีๆนะครับไพ่ The Sun ขึ้นมาแล้วก็ Three of Cups ขึ้นมาก็เกิดความสำเร็จได้เฉลิมฉลองในความสำเร็จในเรื่องของการงานหรือในเรื่องของธุรกิจ ต่างๆนะครับที่จะเติบโตแล้วก็เป็นที่สดใสเกิดขึ้นนะครับ ด้วยความรู้ด้วยความสามารถนะครับ ทั้งที่มีประสบการณ์ไม่มีประสบการณ์นะครับเป็นผู้ที่ The Magician เป็นผู้ที่รอบรู้ในหลายรูปแบบนะครับที่จะ รับมือกับทุกสถานการณ์ของอุปสรรคปัญหาได้ด้วยดีนะครับก็จากความรู้ความสามารถและก็ทั้งไม่มีประสบการณ์ใดๆก็ตาม แต่ด้วยความฉลาดความมีไหวพริบของชาวราศีสิงห์นะครับก็สามารถที่จะจัดการกับอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ด้วยดีนะครับก็ผู้ที่เป็นผู้ร่วมงานก็เป็นผู้ที่ให้การร่วมมือที่ดีนะครับด้วยความรักด้วยความเอาใจใส่ด้วยความสามัคคีขึ้นก็ทำให้การงานในช่วง 10 วันนี้นะครับจะได้รับการแก้ไขและก็สู่ความสำเร็จความมั่นคงอย่างดีนะครับแม้ว่าบางช่วงบางเวลาในของการทำงานอาจจะมีการละเลย ละความเอาใจใส่ไปบ้างนะครับที่บางทีก็จะเอาเวลาไปโฟกัสกับเรื่องอื่นๆก็ทำให้ ละเลยหรือหลงลืมในเรื่องของการงานไปบ้างบางโอกาสนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็จะเกิดความสำเร็จที่ดีเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นก็ยัง ให้การสนับสนุนให้การดูแลช่วยเหลืออยู่นะครับก็ทำให้การงานเกิดความสำเร็จสมบูรณ์เกิดขึ้นนะครับก็สิ่งดีๆก็จะมีเข้ามานะครับที่จะทำให้มีการเฉลิมฉลองในเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นให้กับชาว ราศีสิงห์ในช่วง10 วันนี้นะครับ ผู้ที่ทำงานที่เกี่ยวกับการใช้วาจานะครับใน งานอาชีพต่างๆที่เกี่ยวกับการใช้วาจาก็สามารถสร้างโอกาสดีๆในการเติบโตรุ่งเรืองให้เกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ในช่วง10 วันนี้นะครับ การงานที่เกิดความสำเร็จให้เกิดขึ้นนะครับไปสู่ความ รุ่งโรจน์สดใส ให้กับชาวราศีสิงห์นะครับก็เรื่องด้วยที่ผ่านๆมาบางที ความไม่สำเร็จหรือความล้มเหลวหรือการที่อะไรออกมาไม่ตรงตามเป้าหมายดังที่วาดหวังเอาไว้ก็เป็นแรงกระตุ้นเป็นแนวทางเป็นสิ่งที่มาจุดประกายให้ชาวราศีสิงห์นั้นต้องปรับสมดุลในเรื่องของการงาน ที่ผ่านมาที่ไม่ค่อยดีนักก็อาจจะมีการปรับสมดุลให้เกิดขึ้นให้เปลี่ยนแปลงให้มีสิ่ง ดีๆเกิดขึ้นกว่าที่เคยเป็นมานะครับแล้วก็เป็นไปดังที่ชาวราศีสิงห์ตั้งใจปรารถนานะครับในช่วงวันนี้ก็จะเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นความสำเร็จในเรื่องของการงานก็มีเข้ามาทำให้มีการเฉลิมฉลองในเรื่องของ การงานที่รุ่งเรืองต่อไปนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินของชาวราศีสิงห์ในช่วง10 วันนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินที่จะมีเข้ามานะครับก็จะ ถ้าที่ผ่านมาการเงินไม่ค่อยดีช่วงนี้ก็จะมีการปรับสมดุลในเรื่องของการเงินมีการรับมือของสภาวะทางการเงินนะครับก็มีการวางแผนที่ดีในเรื่องของการใช้จ่ายให้เกิดความเหมาะสมเกิดขึ้นนะครับไม่สุรุ่ยสุร่ายไม่ฟุ่มเฟือย อาจจัดระบบระเบียบในเรื่องของการใช้จ่ายเงินให้เป็นไปอย่างเหมาะสมนะครับเงินที่มีรายได้จากความสำเร็จที่มีเข้ามา การงาน ที่เกิดความสำเร็จนะครับบางท่านก็จะมีการงานที่มีหลายๆแนวทางหลายๆสายอาชีพ ที่ หลายเส้นทางที่จะสร้างการเงินให้มีเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เป็นนักพูด ที่อาชีพต่างๆที่เกี่ยวกับนักพูดนะครับก็สร้างรายได้ในเรื่องของการเงินเข้ามาไวนะครับไม่เหมือนกับผู้ที่เป็น นัก ก็เรียกว่า นัก รายรับรายเดือนที่เป็นเข้ามากว่าจะสิ้นเดือนถึงจะได้เงินจะออกมานะครับแต่การใช้วาจาใช้คำพูดอย่างนักวิทยากรนักบรรยายต่างๆหรือหมอดูโหราศาสตร์นะครับก็ เป็นผู้ที่สร้างเงินเข้ามาได้ในทุกเวลาทุกขณะนะครับที่จะสร้างหรือว่าผู้ที่ทำงานอาชีพที่เกี่ยวกับออนไลน์นะครับก็สร้างค่าเม็ดเงินให้เข้ามา อย่างฉับไวมีเงินหมุนเวียน เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับก็ทำให้มีเงินเข้ามาสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นนะครับ แต่ก็ช่วง10วันนี้ในเรื่องของรายจ่ายของชาว ราศีสิงห์นั้นก็ยังมีที่จะต้องใช้ต้องจ่ายอยู่เช่นกันนะครับที่ ในเรื่องของบางทีภาระที่รับผิดชอบอยู่นะครับที่จะต้องจ่าย นะครับที่ รายจ่ายจากเป็นการจ่ายประจำอยู่ที่อาจจะต่อเนื่องมาจากปีที่แล้วหรือเดือนที่ผ่านๆมานะครับที่ยังจำอาจทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นยังต้องใช้ต้องจ่ายต้องชำระอยู่นะครับกับภาระที่ รับผิดชอบอยู่นะครับ หรือบางทีก็ในเรื่องการกินการดื่มที่ชาวราศีสิงห์นั้นอาจจะ ชอบกินชอบดื่มก็อาจจะทำให้มีรายจ่ายในช่วง10วันนี้ก็ มีรายจ่ายก็พอสมควรเช่นกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามเงินที่มีเข้ามาให้กับชาวราศีสิงห์ในช่วง10วันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นจากการงานอาชีพต่างๆที่มีรายได้เข้ามาและก็บางท่านก็จะมีในเรื่องของเงินที่เข้ามาด้วยโชคลาภที่เงินแบบฟลุกๆที่อาจจะมีเข้ามาให้ได้รับในช่วง10วันนี้นะครับบางทีเด็กๆหรือลูกน้องลูกหลานบริวาร ที่อาจจะนำข่าวดีในเรื่องการเงินมีโชคลาภแบบได้รับเงินเข้ามา ที่เป็นเงินแบบฟลุกๆเข้ามาได้รับนะครับก็จะทำให้ ฐานะของการเงินของชาวราศีสิงห์ในช่วง10วันนี้ก็มีฐานะที่ดีขึ้นนะครับมีการ วาง ปรับสมดุลให้เหมาะสมขึ้นนะครับก็จะเป็นผู้รู้ถึงคุณค่าของเงินมากขึ้นนะครับก็จะมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้เริ่มในการที่จะมีเงินเก็บเหลือใช้ในช่วง10วันนี้นะครับก็ทำให้เกิดความ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ได้นะครับในช่วง10วันนี้ ส่วนในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์นะครับของชาวราศีสิงห์ในช่วง10วันนี้นะครับก็ คนที่โสดอยู่นะครับถ้าหากไม่ได้พบเจอใคร ในช่วง10วันนี้นะครับก็ยังใช้ชีวิตอยู่กับความสุข ที่เป็นโสดแบบที่ตนเองเป็นอยู่นะครับก็ไม่ได้มีความเดือดร้อนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใดๆที่จะใฝ่หานะครับบางคนก็ยังหวงแหนในเรื่องของความโสดอยู่นะครับก็ยังไม่อยากจะใฝ่หาในเรื่องของความรักก็ยังใช้เวลาในเรื่องของการหาเงินสร้างรายได้อยู่ให้กับชีวิตนะครับหรือบางคนที่เคยผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นก็อาจจะมีความ คิด กังวลอยู่กับเรื่องสถานการณ์ของความผิดหวังที่ผ่านมานะครับบางทีก็ยัง เคลียร์ในเรื่องของความปวดใจที่อยู่ในใจนั้นออกไปไม่ได้นะครับก็ยังรู้สึกเจ็บๆอยู่ก็เลย ให้เวลาเยียวยาในเรื่องของความเจ็บปวดนั้นก่อนแล้วก็ จะไขว่หาความรักต่อไปก็แล้วแต่อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ช่วง10วันนี้ถ้ายังมีความเจ็บปวดในเรื่องของความรักในอดีตที่ผ่านมาที่ไม่สมหวังนะครับก็ให้เวลาเยียวยาหัวใจไว้ก่อนก็ยังกล้ากล้ากลัวกลัวในความรักความสัมพันธ์นะครับก็ยังไม่อยากจะให้รักใหม่เข้ามาที่อาจจะเข้ามาสร้างความเจ็บปวดเพิ่มเติมให้เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับก็ยัง ประคับประคองตัวเองไปแบบโสดๆไปก่อนนะครับ ส่วนบางท่านนะครับในเรื่องของความมีเสน่ห์มี การพบปะผู้คนมากหน้าหลายตานะครับก็มีโอกาสในเรื่องของที่จะได้พบรักเกิดขึ้นได้ในช่วง10วันนี้นะครับก็อาจจะมี ความรักความเสน่หาที่มีเข้ามาทำให้สารความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้ก็มีโอกาสดีๆในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับบางคนนะครับบางท่านที่โสดอยู่นะครับในเรื่องของการที่จะได้พบปะกับใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาสร้างความรู้สึกดีๆให้สารเป็นความรักที่ดีต่อไป ได้เช่นกันนะครับ ส่วน ผู้ที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ ชาวราศีสิงห์ในช่วง10วันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์นั้น ถ้าว่าเคยมีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์นั้นก็จะถูกกำจัดออกไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับความปัญหา อาจจะเป็นปัญหาซ้ำๆเดิมๆนะครับที่เคยมี ทำให้ รู้สึกปวดหัว พอสมควรนะครับก็จะถูกกำจัดออกไปแล้วก็มีการปรับสมดุลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับก็เป็นช่วงโอกาส ดีๆในช่วง10วันนี้นะครับที่จะมีการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ในแบบคู่รัก ให้เกิดเป็นไปในทิศทางที่ดีให้เกิดขึ้นนะครับเพื่อให้เกิดความสุขเอาความรักความดูแลใจใส่ซึ่งกันและกันให้เกิดขึ้นนะครับก็จะสร้างความรักความสัมพันธ์ ที่ดีให้เกิดขึ้นกับชาว ราศีสิงห์ในช่วง10วันนี้นะครับบางคู่บางท่านก็จะมีในเรื่องของการหึงหวงในความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะครับที่อยากจะดูแลความรักความสัมพันธ์ให้เป็นไปอย่างดีนะครับก็จะมีเรื่องของการหึงหวงเข้ามาบ้างนะครับบางคู่รักก็ เรื่องของ โอกาสที่จะมีบุตรด้วยกันก็จะมีเข้ามาในช่วง10วันนี้อาจจะมีข่าวดีๆในเรื่องของการตั้งครรภ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ให้กับชาวราศีสิงห์ได้รับนะครับก็อาจจะเป็น เรื่องดีๆที่จะมีเข้ามานะครับการตั้งครรภ์อาจจะมีเด็ก เป็นช่วงเวลาที่มีเด็กเข้ามาให้กับชาว ราศีสิงห์ในช่วง10วันนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่เกิดจากความรักความเข้าใจนะครับที่จะเป็นทายาท ในอนาคตให้กับชาวราศีสิงห์นะครับก็เป็นข่าวดีๆโอกาสดีๆที่จะได้มีบุตรด้วยกันนะครับนี่ก็เป็นดวงพอประมาณนี้นะครับของชาวราศีสิงห์ในช่วง10วันนี้นะครับช่วงระหว่างวันที่2เมษายนถึงวันที่11เมษายนนี้นะครับในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักก็โดย พอประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับพบกับผมหมอหยุ่นใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ